บอกอะไร
ตัดออกอากาศด้วยนะ
เท่มากเฮ้ยกูใส่เบอร์16ทำไมเนี่ย
เบอร์อะไรเบอร์ดิ ใช้เราเฟรมนี้ โอ้ยออกตรงๆดิ
เราเหยียบขวานะเดี๋ยวเหยียบนิดนึงนะพี่บอลเหยียบนิดนึง
มันไม่ลงกลางเลยวะ
เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์พี่โอ๊คเลย
เห็นสปอร์ตเลย
ในชุดแข่งขันใหม่
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้แก
แกนสปอร์ตหนุน
หนุนเสียง
อะไร เสร็จยังวะ
เนี่ยเสร็จแล้วนะ
สัมภาษณ์ด้วยว่าเป็นยังไง
หรือว่า
5 4 3 2
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดตัวชุดแข่งชุดใหม่ของทีม Sport Radio ครับ แล้วก็ได้การสนับสนุนจากแกนสปอร์ตครับ
ผลงานตอนนี้ครับ ชนะ1แล้วก็แพ้1ครับ ยังมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบอยู่ ลูกทีมนี่ได้ฝึกซ้อมกันบ้างหรือเปล่า
ก็ทุกวันจันทร์ครับเราจะมีการฝึกซ้อมกัน แต่ก็ต้องบอกว่าบางทีก็ไม่ค่อยครบสักเท่าไหร่ เพราะติดงาน แต่ บางคนที่ตัวหลักๆเนี่ยส่วนมากจะได้ฝึกซ้อมทุกวันครับ
ยังมีความมั่นใจไหมครับว่าจะเข้าสู่รอบต่อไป
ก็มั่นใจหรือเปล่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับ ถือว่าเหนื่อยเพราะทีมต่อไปที่เราจะเจอแต่ละทีมเนี่ยค่อนข้างจะแข็ง เพราะทีมแรกที่เราชนะมาก็คือ SCG เนี่ยจะเป็นทีมที่รู้สึกจะอ่อนที่สุดในกลุ่ม แล้วทีมต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะแข็งโดยเฉพาะที่เราแพ้มานัดที่2เนี่ยเราแพ้เชียงรายยูไนเต็ดมา และนัดต่อไปเนี่ยเราเจอกับบางกอกกล๊าส ซึ่งดูแล้วเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยค่อนข้างจะแข็งมาก ขอให้ได้เราอยากจะทำเป็นอันดับ3ที่ดีที่สุดเผื่อผ่านเข้ารอบไปได้ครับ
ก็ขอกำลังใจกับแฟนบอลชาวไทยหน่อยฮะ
ครับ ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนของ Sport Radio ช่วยเชียร์ทีมของ Sport Radio ครับ ขอให้ผ่านเข้ารอบไปให้ได้ครับ
งั้นต่อไปขอกำลังใจจากแฟนบอลชาวไทยหน่อยครับ
ครับผมใครที่เป็นแฟนของ 96 Sport Radio นะครับ ขอให้ส่งแรงใจช่วยเชียร์ทีมนักเตะของ Sport Radio ให้ผ่านเข้ารอบให้ได้ครับ ขอบคุณครับ